สวัสดีครับ MU NINE Channel นะครับ ผมมี FC นะครับ มามอบของให้ลุงนะครับ
6768 ครับ อะไรอีกครับ
นี่แหละ
โอ้โหเป็นขนมนะครับ
ทั้งหมดเลยเหรอ
เป็นป๊ อปคอร์น
ไปแบ่งเลยไอ้ซุปเปอร์ไป
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ให้ทนายตั้มสิทธาด้วยเนาะ
เออให้ไอ้
ถือช่วยครับ
ครับ
อันนี้ให้ศึกษาด้วยไปฉันก็ไม่มีอะไรจะให้พวกเธอละ
ครับ มีโคราชใช่ไหมเขาเรียก
เออมีโคราช
ปล่อยนะครับ
ที่จะเกือบไม่ทันกันละ
อ๋อครับ
อ๋อขามแปร
นะครับผมครับครับ
จะกลับแล้วอะไร
ขอที่ความสุข
ก็ได้รับของฝากนะครับจาก FC นะครับ
ก็อยู่นี่พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้จะไปเลี้ยงข้าวกับบ้านพักคนชราที่โคราช แล้วก็ไปกราบยาโม
มัน เฮ้ยไปตอนเช้าพล
ครับจะไปตอนเช้า
ไปตอนเช้ากี่โมง ไปตอนถ้าไปตอนตี 5จะขังนะ ไปขอย่าโมน่ะ
คือ เรายังไม่รู้กำหนดการว่าทนายเขาจะไปตอนกี่โมงแต่ว่าไปเช้าๆ ไปถึงบ้านพักคนชราก่อน11 โมง
คนชราคนแก่แอร์ผู้หญิงผู้ชาย
บ้านพักคนชราน่าจะเป็นรวมแล้วมั้งครับน่าจะรวม
อ๋อผู้หญิงอยู่ตรงวัดม่วงฉันไปประจำ
ครับครับ
ฉันก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเลยฉันก็ทำกับข้าวกล่องไปเลี้ยงเขา
ครับ
ฉันทำประจำนะ
ครับ
แล้วก็ให้ บุญกุศลอันนี้ก็ส่งมาให้แกด้วยให้ปัญหาให้พ้นทุกข์พ้นภัยไป
ครับ
เนาะ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรหาฉัน66768อ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปดูในโทรศัพท์
ครับผมก็เป็น
เออเบอร์ ฮะ
FC นะครับ เอา
ดูดิ
ขนมมาให้ลุงกับลุงพลนะครับ เอามาฝาก ทั้งทนายแล้วก็ยูทูบเบอร์นะครับ ฝากหมดทุกคนนะครับ
6768
6768ใช่ไหม
ก็เป็นคลิป
เออชัดที่ฉลาดไปแหละ
สั้นๆนะครับ ล่าสุดตอนนี้นะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปร้านอาหารนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
นี่ครับ